ข้อนี้นะครับเป็นเบสิกของการบัญชีต้นทุนนะครับ ที่เราเป็นนักบัญชีจะต้องมีการคำนวณต้นทุนการผลิต ถ้าเกิดมันอยู่ในธุรกิจผลิตสินค้านะครับ มาดูในคำถามกันนะครับ ห้างใช้ระบบต้นทุนงานสั่งทำก็คือในการสะสมต้นทุนเขาเนี่ยเขาใช้ระบบต้นทุนงานสั่งทำนะครับ ในการคำนวณต้นทุนการผลิตนะครับ โดยจะใช้วิธีต้นทุนปกติ คำว่าต้นทุนปกติหมายความว่าอย่างไรครับคำว่าต้นทุนปกตินั้นหมายถึงว่าใช้ DM จริง DL จริง MO ประมาณการ อันนี้คือเบสิกก่อนที่เราจะต้องทราบนะครับว่าถ้าเกิดเขาบอกว่า วิธีต้นทุนปกติหรือ normal cost เนี่ยจะใช้วัตถุดิบทางตรงจริงค่าแรงทางตรงจริงส่วนค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นเราจะประมาณการมันขึ้นมานะครับ แล้วเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ โดยในการประมาณการนั้นเนี่ยเขาก็ได้มีการปันส่วน นะครับค่าใช้จ่ายการผลิตด้วยอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตที่คิดไว้ล่วงหน้าก็คือมันมาขยายความมาแหละครับว่า ค่าใช้จ่ายการผลิตที่คุณประมาณการขึ้นมาเนี่ยคุณจะต้องคิดไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับก็คือตามหลักการเนี่ยแหละ MO ประมาณการเนี่ยก็ต้องมีการประมาณการไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ ระหว่างเดือนธันวาคมห้างมีข้อมูลเกี่ยวกับการผลิตดังนี้ก็คือบอกว่าเขาบอกว่ามีการเบิกวัตถุดิบทางตรงไปใช้ 40,000 เบิกวัตถุดิบทางอ้อมไปใช้ 5,000 มีค่าแรงทางตรง 10,000 มีค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นจริง 2,000 และมีค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างาน 2,500 ดังนั้นกลุ่มนี้นะฮะกลุ่มค่าใช้จ่ายการผลิตจริงกับประมาณการเนี่ยมันคือกลุ่มค่าใช้จ่ายการผลิตแหละแต่สำหรับข้อนี้เนี่ยเขาสะสมโดยใช้ ต้นทุนปกติดังนั้นไอตัวค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงเนี่ย 2,000 เนี่ยไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ต้นทุนจริงนะครับเขาใช้ต้นทุนปกติดังนั้นต้องใช้ค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างาน ดังนั้นเมื่อเขาใช้ค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานที่เกิดจากการประมาณการแล้วเนี่ยตามที่บอกไปก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตจริง 2,000 ก็ไม่เกี่ยวข้องอยู่แล้วและการเบิกวัตถุดิบทางอ้อมเนี่ยซึ่งวัตถุดิบทางอ้อมเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งเราก็บอกอยู่แล้วว่าค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นจริงเราไม่เอามาใช้ดังนั้นวัตถุดิบทางอ้อมที่เบิกใช้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะครับดังนั้นตัวนี้ก็จะต้องตัดออกไป เพราะเราต้องการแค่เพียงอะไรครับ DM จริง DL จริงและ MO ประมาณการนะครับโดยคำถามถามว่าอะไรครับ ถามว่าต้นทุนการผลิตสำหรับงวดเท่ากับเท่าใดเนี่ยคำถามตรงนี้นะครับมันจะต้องอยู่ในงบต้นทุนการผลิตเพราะว่าอะไรครับคำว่าต้นทุนการผลิตสำหรับงวดเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ในงบต้นทุนการผลิตนะครับดังนั้นเราก็จะไปดูที่งบต้นทุนการผลิตในหนังสือของเรานะครับ ในงบต้นทุนการผลิตเนี่ยประกอบด้วยวัตถุดิบทางตรงที่ใช้ไปจริงค่าแรงทางตรง ค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นอาจจะเกิดขึ้นจริง หรือประมาณการขึ้นมาก็ได้นะครับซึ่งในข้อนี้เนี่ยเขาบอกแล้วว่าเกิดจากการประมาณการเพราะใช้วิธีแบบต้นทุนปกติดังนั้นก็จะใช้ตัวนี้ ไม่ใช้ตัวนี้นะครับ บวกกัน3ตัวก็จะกลายเป็นต้นทุนการผลิตประจำงวดเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่เขาถามดังนั้นสำหรับข้อนี้เนี่ยนะครับมันจะจบแค่เพียงตรงนี้เท่านั้นเอง มันจะจบแค่นี้นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยไม่เอามาใช้เพราะเขาไม่ได้ให้เราหาต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จถ้าเกิดเขาให้เราหาต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จนะเราจะต้องบวกงานระหว่างผลิตต้นและหักงานระหว่างผลิตปลายก็จะกลายเป็นต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จแต่ข้อนี้เขาไม่ถามเขาก็ถามว่าต้นทุนประจำงวดเนี่ยเท่าไหร่ดังนั้นก็ต้องประกอบด้วย3ตัวนี้ก็คือต้นทุนผลิตภัณฑ์ที่ใช้เท่านั้นเองนะครับดังนั้นเราก็แทนค่าลงไปเลยครับวัตถุดิบจริงเท่าไหร่ครับเบิกใช้ก็คือใช้ไปจริงเนี่ย 40,000 อ่ะตรงนี้คือ 40,000 เทียบเคียงไปเลยนะครับ ส่วนค่าแรงทางตรงที่ใช้ไปจริงก็คือ 10,000 อ่ะก็บวกเข้าไปอีก 10,000 และค่าใช้จ่ายการผลิตตามวิธีต้นทุนปกติต้องใช้ตัวนี้ 2,500 ครับค่าใช้จ่ายผลิตที่เข้างานจากการประมาณการ 2,500 แล้วเราเอามันมาบวกกันครับ3ตัว3ตัวบวกกันก็ได้เท่ากับ 52,500 ครับ เนี่ยครับคือคำตอบครับว่า 52,500 ที่เขาถามเลยครับ เขาถามว่าอะไรครับต้นทุนการผลิตสำหรับงวดเท่ากับเท่าไหร่ ก็เท่ากับเนี่ยครับ 52,500 บาทมาดูในช้อยกันนะครับมีไหมครับข้อกอไก่ตอบเลยครับ 52,500 บาทนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบกอไก่ครับ